สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมตา Channel คนเดิมนะครับผม นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Warframe นะฮะ ส่วนวันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่น หรือว่าอะไร วันนี้ผมจะมา นี่ พ่อค้านะครับผม แนะนำพ่อค้า วัน ที่9วันที่9เดือนเมษายนนะครับ ซึ่งก็เป็นวัน เสาร์แล้วก็ <coughs> พอดีว่าไม่สบาย นี่เขาจะมีของมา ซึ่งก็ทั้งหมดนี่นะ ซึ่งผมก็ซื้อไอ้ตัวนี้กับตัวนี้ไปนะฮะ ส่วนตอนนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่ามันคือ quest ของ Baro ก็คือมันจะเป็นตัวละครใหม่นะสำหรับใครที่ยังไม่มี Inolos ก็ มาซื้อ quest ของ Inolos ได้ที่ Baro นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากของ กริดเนี่ยไอสามตัว ไอ เพื่อนผมเขาจะเรียกว่า 3G ป่ะพวก 3G นะฮะเพราะว่ามันมากัน3ตัวนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากสโตเกอร์ไอ้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากเซอร์ก้านะฮะ ส่วนอันนี้ <coughs> มันคือลายหมานะฮะ โหลดช้าจังวุ นะฮะ จะประมาณนี้ โอเคนะฮะ ส่วนอันนี้มันก็เป็น ผ้าคลุมหลังธรรมดาธรรมดาอันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการ์ดพรามนะฮะ บวก 50% Magazine Capacity นะครับ ของ Pistol นะ อันนี้ก็จะเป็น บวก 60 Extra Electric Damage นะฮะ กับบวกอีก 60% Status Chance นะครับ ก็จะเป็นของ melee ส่วนนี้ก็เหมือนกันเป็นของ Rifle นะครับ ซึ่งไอ้นี้มันก็ค่อนข้างหายากอยู่นะ ส่วนอันนี้ มันก็จะเป็น melee นะฮะ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มยามกันนั่นแหละผมอะ <laughs> ฟาร์มยามมาเอาการ์ดนะ ครับ อาวุธผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอาดีหรือเปล่า ถ้า stat มันเราก็ โอเคนะ นี่อีกอันนึงนะฮะ เป็นคอน damage ที่เยอะที่สุดนะฮะ status แค่ 15% แล้วก็ซื้อแค่ 60 Target Auto นะฮะ Noise Alarming ก็คือ ปืนนี้เป็นใช่เป็นปืนกลปะใช่น่าจะเป็นปืนกลแหละ ต้องไปฟาร์มหา ของยาวๆแล้วสิ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นภาพภูมิหลังของบาโร่นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ ส่วนดาวนะก็จะเป็นดาวมาคิรีนะครับผม ที่แรกของอยู่ตรงนู้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ